วันนี้ก็สิพามาพบกับผมครับบาววุฒิสิพาพี่พาน้อง มาชมสวนของคุณแม่ฝนครับ เดี๋ยว คุณแม่ฝนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้มาพบพ้อกับคุณแม่ฝนนะครับสวนเพิ่นปลูกบักซีดาครับผม
จ้า
เบิ่งทีละครับ เพิ่นลงมือเฮ็ดเองจอบนี่แหละครับผม
ขุดเองทำเองจ้า
ขุดเองทำเอง
ยามว่างออกกำลังกายไปในโตจ้ะ กำลังเริ่มต้น
คุณแม่ เริ่มได้จักเดือนแล้วครับผม
อันเริ่มได้8 เดือนจ้า
ได้8 เดือนแล้ว
จ้า มักซีดาฟังนั้นได้8
โอ้
เดือน แต่ว่ามื้อนี้ได้ประมาณ5-6 เดือนแล้วจ้า
อันนี้5-6 เดือนนะครับผม นี่ได้ปล่อยปลานำบ่ครับผม
อันนี้ปลาธรรมชาติแต่มันลงมาจากฝั่งทางนั้นมองหันปล่อยมันก็ไหลลงมาตอนน้ำรวง
บ่
ตอนน้ำไหลใส่กันมานี่นะ
อ๋อ
บ่ทันได้ปล่อย
เฮ็ ดดีครับครับผม
เราจะเริ่มต้น ปล่อยภาษาเทิง
ครับ
ปลูกมักซีดา
ไปจั่งใดมาจั่งใดครับคุณแม่คือได้มาเริ่มเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ครับผม
อัน ที่แรกอะ แม่ก็ทำงานอยู่ โรงแรมพุ่นละเกิดอันโควิด
โอ้ช่วงโควิดเนาะ
จ้าบัดนี้มาอยู่บ้านกะ บ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดหยังเนาะมาอยู่บ้านใหม่ไปทำงานเป็น8-9 ปี
ครับ
ก็เลยว่า โอ้ จังสิเฮ็ดหยังก็มีที่นาอยู่ก็เลยว่า
แต่กี้ก็เป็นที่นาเนาะครับ
เห็น จ้า เห็นเพิ่นปลูกมักสีดาก็เลยคิดว่าอยากเฮ็ดคือเพิ่นลองเบิ่งใจก็มักนำ
โอ้เดี๋ยวนี้มาขุดสระ ครับผมโอ้นี่แหละครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากเฮ็ดเกษตรเนาะครับผม
จ้าอันนี้เริ่มต้นใหม่
มีเนี่ย เริ่มต้นใหม่ ที่คนกำลังเริ่มเลยครับผม
จ้าเราก็เริ่มบ่ทันได้ปานใดดอก นี่ก็มาขุดบ่อ ก็มาลงปลา
นี่นะครับพี่น้อง
เลี้ยงปลากับ
เพิ่นเฮ็ดดีครับ
ไอ้ปลูกผักบุ้งเป็นคนมักกินผักบุ้งนำผักตามธรรมชาติเฮาล่ะบ่ได้ซื้อดอก
<laughs> ครับ ครับผม โอ
หาอ้ยู่หากินง่ายๆ
อันนี้ก็เป็นคาเพิ่นเด้อครับผม
ข่าปลูกไว้ไถเฮ็ดพันธุ์จ้าพุ่นละหม่องต่อไปสิขุดก็สิเฮ็ดเป็นสวนข่า
นั่นครับพี่น้องเพิ่นสิขยายต่อไปอีกเด้อครับ
ขยายต่อไปอันนี้กำลังเริ่ม
อันนี้กำลังเริ่ม อันนี้เพิ่นสิขยายต่อไปอีก
เฮ็ดพันธุ์ข่าไว้ก่อน
<laughs> โอ้เฮ็ดดีครับผม
ยังบ่ได้ซื้อเพิ่น
อันนี้เพิ่นสิเอาไว้พันธุ์เพิ่นนะ
เฮ็ดเป็นพันธุ์ไว้
ค่ะ
นี่ล่ะต่อไปก็สิมักสีดากะว่าให้มันได้จัก500ต้นความคิดเนาะ
อันนี้ได้ประมาณจักต้นแล้วครับคุณแม่
รวมเบิดได้170ต้น
170ต้นแล้วนะครับพี่น้องตอนนี้เพิ่น
ได้ 170ต้นแล้ว
กำลัง
เฮ็ดไปเรื่อยๆเช้าแลง
นะครับผมเพิ่นเฮ็ด ซุมื้อ
ปีหน้าจะได้งามกว่านี้
ได้ไม่ ออกมาอยู่หน้ากับบ่อยาก กลับเข้าบ้านได้เด้อนี่ <laughs> ครับ
บ่กลับเข้าบ้านค่ำก็บ่มีผู้เห็นหน้าดอก <laughs> อยู่หน้า
เออ โอ้เฮ็ดดีครับเพิ่นเสียหญ้าเลยครับนี่แหละครับผม
เดี๋ยวเองเฮ็ดเอาเอง
เป็นความสุข ที่แท้จริงเลยครับผม
นี่ก็ไปนั่งพักอยู่เถียงนาหน่อยพุ่นละ
นะครับ แล้วคุณแม่พาชมสวนเลยครับผมว่าปลูกอีหยังแน่คุณแม่เดิน
จ้า
ทางนี้ก็ได้ครับ
เอาฟังได้ก่อนฟังพี่คือฟังพี่
เอาฟังนี้ก่อนก็ได้คุณแม่ไปค่อยออกมาพี่เนาะ
ฟังนี่เนาะ ฟังนี่จ้ะ สิเป็น
โอ้ตะไคร้ก็มีเนาะครับ
ตะไคร้ หมักสีดาสีดาตัวนี้ได้ป้ระมาณ7
โอ
เดือน
7 เดือนแล้ว
เพิ่มลงไปเรื่อยๆทีละตามกำลังทรัพย์เฮาแหม
ครับผม สำหรับคนที่ลงมือใหม่นะครับผม
จ้า สำหรับคนทุนบ่หลายเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ยัง ทุนบ่หลายก็
ขอแต่ใจมัก
ค่อยๆเฮ็ด ใจรักครับผม
นี่ก็ได้ห่อแล้ว
นี่ก็ นี่ได้ห่อแล้วนะครับพี่น้อง
ได้ห่อรุ่นแรกแต่ว่าก็บ่งามปานใดเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีบ่ได้ใส่ยา
ครับผมโอ้ปลอดสารพิษด้วยครับพี่น้อง
แม่น ยามมาเฮาก็เก็บกินได้เลย
กินมากก็เก็บกินได้เลย
แม่น
ดีดีครับ
นี่เฮาก็ลงหมกม่วงไว้
อันนี้กระปุกม่วงครับผมเพิ่นลงไว้
ม่วงฝั่งนั้นก็มีแน่อันนี้ก็ต้นลิ้นจี่ตามสภาพ
<laughs> ต้นลิ้นจี่ครับผมมันแรง
<laughs> มันแรง อันนี้ก็มะพร้าว
นี่ ผักขาครับผม
นะคะ
ปลูกผัก
อันนี้ก็ต้นมะนาว
นี่พวกนาวครับผม
นี่ก็ลิ้นจี่คือกันลิ้นจี่นครพนมหนึ่งว่าซั่นว่าเพิ่นว่า
ลิ้นจี่นครพนมเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้อง
ลิ้นจี่ที่มีอยู่5-6ต้นนี่ล่ะคอยลงไปเรื่อยๆทีละอย่างสองอย่างไป
ครับผม
อันนี้มะพร้าวก็บ่งามปานใดดอกดินบ้านเฮามันเป็นดินบ่งามปานใดเนาะ
ครับผม นี่แหละครับ
อันนี้ก็หมักสีดา
ข้าวของเพิ่น
หงเปาสือ
มีบัก ของเปาซื้อคนนี้ครับผม
หงเปาสือ
บักซีดาเพิ่นปลูกไว้โอ้เฮ็ดดีครับมีเป็นข้องใส่ไก่นี่
อันนี้เป็นข้องใส่ไก่ใส่ เลยค่ะ
<laughs> ขุดเองเลยนะครับผมนี่
ขุดเองอันนี้เป็นมะขามเทศ ขามเทศพันธุ์สีชมพู
ขามเทศพันธุ์สีชมพูเลยครับพี่น้อง
หน่วยสีชมพูอันนี้ก็ข้องใส่ไก่ขุดเอง มะขามเทศอันนั้นก็เป็นกล้วยหอมไปถาพันธุ์
เฮ็ดดีครับ ครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอม
กล้วยหอมปทุม ไปถาพันธุ์
โอ้มีสุยางเลยครับพี่น้อง
มะขามเทศก็ปลูกไว้ให้กิน
เบิ่งสวนของคุณแม่ฝน
นี่มันอยากกินอันใดก็ปลูกเอา
ครับโอ้เฮ็ดดีครับคุณแม่
นั่นก็กำลังเป็นนอสิได้พันธุ์อยู่ดอกมากันพันธุ์กล้วยหอม
นี่ก็เป็นกล้วยหอมนะครับ
รดน้ำมาให้เขามันก็สิใหญ่ไปเรื่อยๆ
โอ้ ลมลื่นแล้วครับผมนี่ตอนนี้
ค่ะ อีกแค่3-4 เดือนนี่ก็เป็นจังซี่แล้ว
<laughs> นะ เป็นคนปล่อยน้ำใส่ครับผม
ยาก ปล่อยน้ำใส่ขุดคว้างใส่ไก่เองเอามาจกเข้านี่ละขุด
เราต้องคนเลย มาแล้วครับพี่น้อง สองมือนี่แหละครับผมจอบนี่แหละครับขุดเองเลยครับ
สอง อันนี้ต้นลำไยก็เขาจะเอามาปลูก <laughs> ปลูกว่าสุแนวมีหยังก็ปลูกยัดลงไปนี่ละ
<laughs> อันนี้ก็เป็น นั่นแหละครับโอ้ นี่ครับพี่น้อง
นี่คว้างใส่ไก่น้ำใสมันสิกักน้ำได้อยู่ประมาณ2-3 มื้อพุ่นเด้นี่ใส่เต็มนี่
โอ้ครับ
มื้อนี้บ่ได้ใส่ใส่แต่มื้อวาน
เต็มว่านแล้วครับพี่น้องเบิ่ง
เฮ็ดเอามือ
เฮ็ดดีครับโอ้
จกนี่
โอซิดานี่ก็แม่นฮอกับสิได้เก็บหรือเปล่าครับคุณแม่
ได้เก็บไปแน่แล้วได้ให้กินซิมเบิ่งแน่แล้ว
โอ
พอได้แน่จักหน่อยอยู่แต่ว่าอันนี้มันแค่8
้
เดือนเนาะ
ครับ
คุณละ อีกแค่
เฮ็ดดีครับพี่น้อง
น้ำก็ใสงามค่ะ
เบิ่งของเพิ่นน้ำใส
น้ำธรรมชาติ
ปล่อยน้ำใสเลย
น้ำบาดาล
น้ำบาดาลใส่เพิ่นเจาะบาดาล มาใส่นะครับพี่น้อง
อันนี้ก็เป็นหนองใหญ่ไว้ปล่อยน้ำไว้เพื่อมันขาดเขินฉุกเฉินมาก็ได้สูบขึ้นมา
อันนี้ก็เป็นบ่อ ปลาเพิ่นปล่อยน้ำไว้ เฮ็ดดีครับครับ
รองรับน้ำไว้แล้วปล่อยปลานิ่น ปลาดุกปลาเข็ง อยู่ในนี่แต่มันไม่เห็นเหรอเดี๋ยวนี้มันน้ำเลิก
เออ ลึกจักเมตรครับนี่ซ้ายนี่ครับ
ประมาณ8 เมตรจ้ะ
โอ้
สานี่เลิกประมาณ8 เมตร
เก็บกักน้ำไว้เลยเนาะครับผม
กักน้ำไว้ให้มันเต็มย่ำเพื่อขาดเขินเขาก็เอาเครื่องสูบใส่
เฮ็ดดีครับพี่น้อง
มีแต่อ้อมสากับที่นี่พวกมะพร้าวเขาจะลงคือกันนั่นแหละแต่สิเน้นไปบักสีดา
นี่รอบๆของเพิ่นนะครับสวนของเพิ่นนี่ ลงรอบเลยครับโบซิดา
สิเน้นไปหมักสีดาท่วมขึ้นนั่น
ทั้งผักขา
ผักขากับพ่อได้ถ่ายอยู่ถ่ายกินเขาจะลง
นี่กำลังเริ่มครับผม สำหรับคน ที่สิลงมือเฮ็ดนะครับผม
กล้วยก็นี่แน่นี่นิดหน่อย
กล้วยเพิ่นก็กำลังปลูก เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันผักบุ้งนะครับผม
เบิ่งผักบุ้งนี่เป็นผักบุ้งแก้วไปทาพัดกับใส่ก๋วยเตี๋ยวสำหรับผู้มากินอันนี้แม่มากินผัดผักบุ้ง
ผักบุ้ง ผักบุ้ง
ย่างลงบ่
อัน มีได้ปล่อยหยังบ่คุณแม่นี่
อันนี้บ่ได้ปล่อยหยัง บ่ทันได้ปล่อยหยังก็อนาคตก็คิดว่าสิเลี้ยงปลาล่ะว่าสิเอาปลาตัวนี้มาลงความคิด
อ๋อสิเลี้ยงปลานำเนาะครับ ผักบุ้งแก้วครับผม
ผักบุ้งแก้ว
ได้เก็บ กรอบนะครับนี่เอาใส่ก๋วยเตี๋ยวไว้ผัดนี่ครับ แซ่บครับผม
ผัดน้ำมันหอยนี่ มันหอตาได้บ่ทันพ่อโดนทันพ่อ2 เดือนทำเก็บไปเรื่อยๆ
อันนี้ก็มีหยังก่อแม่แมงละง่ำติ
แม่งละงำสอนไปมือว่านมือก่อนนี่เบิ่งผักบุ้งเบิ่งแน่ยอดมันธรรมชาติบ่ได้เฮ็ดหยัง
โอ้ ย ครับโอ
ยาก็บ่ได้ฉีดพุ่นน่ะ
้ ปลอดสารพิษนะครับพี่น้อง
กำลังสิได้ผลผลิต
สวนของคุณแม่ฝน
กำลังสิได้ผลผลิต งาม
บ้านโนนหินแห่เด้อครับผม ตำบลเชียงยืนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับผม
ผู้มา รอบหน้ามาบัดนี้ก็สิโอ้บ่แม่นแบบนี้แล้ว
ครับ รอบหน้าถ้ามาติดตามนะครับผม
ติดตามไปเรื่อยๆ ฝากติดตามไม่ได้จ้านี่ผลผักบุ้งแก้วงามคัก
เนี่ย
อันนี้ก็ทั้งกินทั้งขายก็เจ็บไปได้มือละ100 200 สองคนตายายก็พอได้กินอยู่
นี่ครับผมสั่งไล่ได้ไปเนาะ
จ้า
คุณแม่
แม่น
เอาเด้อครับพี่น้องโอ้ยงามๆ
ผักบุ้ง ยอดงามคัก
นี่ผักบุ้งแก้วครับผม เหมือนเก็บขายซุมือเด้อพี่น้องนี่
เก็บขายซุมื้อจ้าผู้พี่น้องอยู่ไทยในบ้านเพิ่นอยาก
บ่พ่อกันเลยนี่
เพิ่
เอาตามออเดอร์เลยดินี่
นก็มาสั่ง ผู้ใดบ่สั่งบ่ได้กิน
<laughs> ตามออเดอร์นะครับ
นี่ล่ะจะเป็นหม่องนี้ก็สิเป็นผักบุ้งแก้วเบิดกับบักสีดาฟังหัน
อันนี้ก็ตอบโจทย์เลยเนาะคุณแม่เนาะสำหรับคนอยากเฮ็ดเกษตรเนาะครับ
จ้า สำหรับคนอยากเฮ็ดมีใจฮักก็เฮ็ดเลย
มีใจฮักต้องมีใจฮักด้วยครับ
แม่นถ้าใจบ่ฮักเฮ็ดบ่ได้ดอกเพราะว่า มันสิอยู่นี่ตลอดเวลา
ครับผม
อยู่กับสวนเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด
ดีครับพี่น้อง
บางคนก็คือแต่ว่าเฮ็ดตามกระแสอันนี้บ่เป็นเฮ็ดตามกระแส
ครับด้วยใจรักเนาะคุณแม่เนาะ
เฮ็ดใจรักเพราะว่า คิดว่าเจ้าของสมมุติว่าอยากกินผัดผักบุ้งสิแล่นไปซื้อตลาดเขาเจ็บมาแต่เถิงล่ะ
ครับ
มันก็บ่คือจังเจ้าของ
ปลูกเองเนาะครับคุณแม่โอ้
ปลูกเองเก็บไปนั่นขนาดก็เจ็บสิไปผัดอยู่มื้อแลงนี่
นี่แหละครับพี่น้อง ความสุขของ
อยากนำก็สอนเอา
คนที่กลับมาอยู่บ้านแล้วเพิ่นเฮ็ดเกษตรครับผมเบิ่งเพิ่นปลูก
ตะกี้ไปทำงานอยู่เกาะสมุยพุ่นล่ะเป็นพนักงานโรงแรม
น่ะคุณแม่เพิ่นเป็นพนักงานเฮ็ดอยู่เกาะสมุยครับพี่น้องเด้อกลับมาอยู่บ้าน
เกาะสมุยได้9 ปี
เฮ็ดอยู่เกาะสมุย9 ปี
กลับมาอยู่บ้าน
อันนี้ก็สิมาเบิ่งเพิ่นขุดบ่อเลี้ยงกบเนาะคุณแม่เนาะ
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบประมาณ20 ตัวมันสิมุดอยู่ในหันล่ะเพราะแต่มาปล่อยได้
โอ้ นี่ครับพี่น้อง
3 เดือน
เพิ่นเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์
เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ให้มันออกลูกตามธรรมชาติ
กบ ออกลูกตามธรรมชาตินะครับผม
อันนี้ก็สิเป็นพันธุ์ผักกันพื้นบ้านเฮา ผักทางอีสานเขาเอิ้นว่าผักไทย
โอ้ผักพายด้วยครับพี่น้องนี่
ผักไทยกินกับป่นกบกับตับน้ำถั่วแซ่บหลาย อันนี้สิเป็นผักขั้นจองขยายพันธุ์มื้อเช้านี่
เนี่ยแหละครับผมโอ้
ไปเอาน้ำหมูน้ำพวกมากบเต็มเลย
เฮ็ดดีครับ เนี่ยครับ
นี่ผักขั้นจองค่ะไปถ่ายกินบ่อึด เฮาบ่ต้องซื้อ
บ่อึดแนวอยากแนวกินเนาะครับโอ
แม่น อยู่นี่สิ้ปลอดสารสิบ่ใส่สารเคมียาฆ่าอิหยังสิบ่ใส่
นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นบ่ได้ใส่สารเคมีอิหยังทั้งนั้นเลยครับ
ปลูกธรรมชาติ
มา เขามาสวนนี่ก็เก็บกินได้เลย
เก็บกินได้เลยผู้ใดมาเยี่ยมมายามพี่น้องก็พอได้ต้อนได้ฝากนี่ผักบุ้งแก้วนี่จังซี่แล้วนี่
บ่ต้องย้านเลยครับผม นี่ครับผม
บ่มีการว่าฉีดยา บ่มีหยัง
โอ้เฮ็ดดีครับคุณแม่
งาม ใส่ก่อนนี่งามค่ะ นี่ข้าก็สิปลูกเป็นพันธุ์ล่ะเพราะว่าเฮาสิขยายหลายเฮาเลย
นั่นแหละครับพี่น้อง
ปีหน้าสิขยายให้มันเต็มฝั่งทางนั้น
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังขยับขยายแล้วครับผมกำลังเริ่มเฮ็ด
อันนี้ก็ขยายผักออกมาเรื่อยๆนี่ก็มักซิดาได้6 เดือน7 เดือน
นี่ครับผม
ขุดบ่ทันแล้วฝนมาก่อน น้ำมาก่อนก็เลยบ่ได้ขุดต่อ ของหันก็สิเฮ็ดให้มันเป็นเต็มตามโครงการที่อยากได้นั่นที่ใจฝันนั่นล่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆทีละเล็กละน้อย
ครับผม ครับ โอ้ดีดีดีครับคุณแม่
มันทำแท้มันก็ปลูกเบิด
นี่ครับ เพิ่นก็ปลูกรอบๆเลยครับบัวธิดา
ตอนนี้ขนาดกันว่าหน่อยๆก็ดูแลบ่ทั่วถึงนี่
<laughs> เฮ็ดอยู่สองคนนะครับพี่น้อง
มันต้อง เฮ็ดสองคนอยากฟังนั่นมาฟังนี่ มันดูแลบ่นั่นขนาดอยู่บ่ได้ไปไสจักเทื่อ
ครับ
ยามเว้นก็พักผ่อน นอนเล่นตอนนี้ล่ะ
นั่นนะครับ
นี่ผักบุ้งแก้ว
น้ำแรงก็ออกมาอยู่สวนครับ
เป็นตา เฮ็ดอยู่ผักบุ้งแก้วนี่ เฮาได้กินได้อยากมันผัดก็ได้ลวกก็ได้กับน้ำพริกก็ได้ ผู้พี่น้องเพิ่นก็เอาให้แหน่จัก20แหน่30แหน่นำร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็เอา
ครับโอ้สั่งรายได้ให้กับเฮา
จ้ะ
ซุมื้อครับผมตอน
ซุมื้อ
โอ้ดีดีครับ
สำหรับผู้ที่อยู่แบบเงียบๆเฮาก็บ่ได้ดิ้นรนอิหยังหลายเฮาก็อยู่ไปจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ชีวิตบ้านนอกเฮาเนาะ ที่นาหม้องนี้ก็3 ไร่ว่าสิเฮ็ดให้มันเต็มเบิดนั่นล่ะแต่ว่าก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป
โอ้ที่นาทั้งเบิด3ไร่
แบ่งโซนออกไป ก็สิมีสา2 หน่วย หม้องนี้ก็สิเป็นหม้องเพาะพันธุ์กบก็สิเอาปลามาใส่นำกันปลูกเอาใส่ทุกอย่างแหละมันเหลืออันใดก็เอานั่นบ่มีว่านั่นดอกก็เฮ็ดไปตามที่เฮาคิดอยากเฮ็ดนั่นล่ะ ผักอันนี้
คุณแม่คิดที่สิเฮ็ดแบบเกษตรเชิงเดี่ยวกับเกษตรผสมผสานนี่ เชิงเดี่ยวนี่คุณแม่เคยเฮ็ดบ่ครับผมอย่างปลูกอ้อยปลูกมันนี่ครับ
เคยเฮ็ดอยู่แต่ว่าบัดนี้มันก็เป็นแบบว่าแม่ก็บ่มักแบบนั้นเนาะ
มัน ครับ
แม่มักแบบผสมผสานจั่งซี้ล่ะปลูกมันปลูกอ้อยมันก็รอแต่เงินรายปีผู้เพิ่นได้เพิ่นก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าความมักของคนเฮามันบ่คือกัน
อืม แม่นครับ ครับผม
คือจั่งซี้เอามื้อนี้แม่มาแม่นบ่แม่ก็เก็บผักบุ้งไปก็สิไปผัดแม่นบ่ล่ะจั่งซี้ก็สอนแมงละง่ำก็ได้กบก็มีปลาคันยาก็
ครับผม โอ้
หว่านแหคราวเดียวก็ได้ต้ม
นั่นแหละครับผม
ถามว่ามันก็บ่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำดอกแต่ว่าคันเฮาอายุปานนี้แม่นอายุปานนี้แล้วเฮาก็
ความสุขเนาะครับคุณแม่ นี่ครับ กระท่อม
ไปเฮ็ดหยัง
ครับ โอ้ยเฮ็ดดีครับ
สี่เหล่านี่ผักกะเพราก็มีนี่ก็ต้นลิ้นจี่
นี่แหละครับพี่น้อง มีแต่แนวอยู่แนวกินเลยครับ
ผักกะเพราผักอีตูก็มีเบิดอันนี้ผักอีตูมันแดงมันก็ตายข้ามื้อนี้ก็เฮ็ดให้เฮ็ดพันธุ์
อืม
บักสีดาก็ปลูกอ้อมไว้ถามว่าท่านได้เต็มดอกพื้นที่เพราะว่ามันเขาจะเริ่ม
นี่แหละครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้อง โอ้เฮ็ดดีครับ
สีดาแต่เฮาแต่ได้170ต้นความคืออยากได้จัก500ต้นล่ะแต่ว่าสิเป็นไปได้บ่
ได้ครับผมเดี๋ยวขยายไปเรื่อยๆ
อันนี้ผักบุ้งแม่ก็เก็บมาสิไปผัด
นี่ครับพี่น้อง
นี่บ่ได้มัน
ผักบุ้งสดๆเลยครับ นี่
เก็บมาสิไปผัดมื้อแลง
อืม
กับหุงข้าวตำน้ำพริกแล้วก็ผัดผักบุ้งก็แล้วแลงตัว
ครับผม โอ้ นี่แหละครับเกษตรผสมผสาน
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนี่แหละค่ำจั่งเข้าบ้านบางเที่ยไม่อยากเข้าพุ่นแล้ว
อากาศก็เย็นสบายเลยนะครับ
แม่นอากาศก็ดีเย็นสบายผู้ใดอยากเฮ็ดก็เริ่มมันก็เลยเบิดก็เลยว่าสิเอาออกเอาออกแล้วจั่งสิใส่ใหม่อันนี้มันเบิดแล้วมันเบิดรุ่นของมันแล้วปลาดุก
อืม จะเอามาลงใหม่นะครับ
แม่น
อันนี้เป็นบ่อปลาดุกของเพิ่นครับผม
มันเบิดรุ่นแล้ว ตะกี้น่ะโอ้ยบ่เป็นจั่งซี้แล้วย่างเข้ามาจั่งซี้จนย้านพุ่นแล้ว
<laughs>
อันนี้มันเบิดรุ่นแล้ว
ตอนนี้เพิ่นก็ เอาไปกินนั่นแหละครับผม
เอาไปกินเพิ่งขายขายเกือบหลายปีแล้ว
ตอนนี้เหลือน้อย ทั้งกินทั้งขายเลยบัดนี้
ผู้เพิ่นอยากได้เพิ่นก็ออกมาซื้อเป็นบ่อน้อยบ่อลึกบ่อลึกปานใดดอกบ่อนี่แต่บ่อนี่จังให้กะว่าข้ามปีข้าม2 ปีก็ได้น้ำนี่
บักสีดานี่เก็บไปขายตลาดหรือว่าเอาไปขายนำบ้านครับคุณแม่
อันเก็บไปขายตลาดนัดแน่คันมันได้หลายดีเทละเก็บแต่ละเที่ยคันได้หลายเฮาก็ไปตลาดนัดคันได้น้อยเฮาก็เอาให้นำเพิ่นนำหมู่บ้านเพิ่นก็มาซื้อ
อ๋อ นำหมู่บ้านก็เบิดแล้วเนาะครับบ่คู่กันเลยเนาะ
แต่หมู่บ้านก็บ่คู่กันอันนี้ก็สั่งไว้หลายอยู่แต่ว่ามันบ่พอ
ครับผม เบิ่งแต่ละครับพี่น้อง
มัน
รายได้
นั่น
ได้ซุมื้อครับผม
<laughs> ได้ซุมื้อคันบ่ขี้คร้าน
ของคุณแม่ฝน คันบ่ขี้คร้านเนาะ <laughs>
แต่ว่าถามว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อยอยู่แต่ว่าก็เมื่อยเฮาก็นั่งพักเอาซั่นล่ะ
เมื่อยกันเซาพัก
จั่งซี้ล่ะยามมื้อแลงมา
ความสุขใจเนาะของบ้านเฮาเนาะคุณแม่
ยามมื้อแลงมาอากาศมันก็ด
เนี่ย
ี
สูดอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็ไป
กับของ
อยู่ในเมืองเนาะครับ
บริสุทธิ์เด้
สูดแต่ควัน <laughs>
ก็เป็นแน ผักบุ้ง
คุณแม่ฝากคนที่อยากเฮ็ดเกษตร ว่าสิเริ่มต้นจั่งใด ให้ ได้คือคุณแม่ ครับผม
อันสำคัญหนึ่งเฮาก็ขอให้ใจฮักถามว่าใจฮักบ่เฮาก็ค่อยเริ่มลงทุนไปทีละเล็กทีละน้อยคือแม่นี่ล่ะ
ครับ
แม่ก็บ่ได้ลงทุนไปทีละหลายเดะก็ลงทุนไปเรื่อยๆเฮาก็เฮ็ดไปนำถ้าเฮาใจฮักนั่นมันประสบความสำเร็จอยู่ดอกเพราะว่าเฮาต้องหมั่นดูแลถ้าใจบ่ฮักเฮาก็สิว่าปลูกถิ้มไว้ตามกระแสก็บ่แม่นเฮาก็ค่อยๆเริ่มไปเก็บเล็กผสมน้อยผู้ทำงานอยู่ก็คิดว่าเป้าเฮาตั้งไว้ว่า
ครับผม นั่นครับพี่น้อง
กำหนดว่ามีเงินเท่านั้นเท่านี้คือจะได้เก็บได้อายุเท่านั้นเท่านี้เก็บเงินได้แน่เฮาก็มาเฮ็ด
อื
ไปนำเรื่อยๆเอา
ครับผม
พอซั่วเฮาออกงานมาเนาะเกษียณงานมามันก็สิพอดี
พี่น้อง ครับผม นี่แหละครับ
สินั่นอยู่สำหรับผู้มักชีวิตบ้านนอกเด้นี่
ครับ
แม่ก็กับตอนไปเฮ็ดงานอยู่แม่ก็มักก็เบิ่งไว้อยู่
นั่นแหละ
ตอนที่แรกว่าคันโควิดบ่มามันก็สิมีเงินนั่นเงินนี่เนาะยามเฮาออกงานมา
สุดท้ายเราก็ต้องกลับมาอยู่บ้านเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นแม่นเจ้าสิไปอยู่ไสก็สร้างสุดท้ายเฮาก็กลับมาอยู่บ้านนี่ล่ะ
นี่แหละพี่น้อง
เป็นชีวิตที่แน่นอนเลยว่าบ่มีทางนั่นดอกก็ต้องกลับขึ้นมาอยู่บ้าน
สุดท้ายก็กลับมาอยู่บ้านเราคือเก่าเนาะ
แม่น
มาเฮ็ดเกษตรผสมผสานโอ้ยมีความสุขหลายครับ
นั่นล่ะ จ้ามีความสุขหลายอยู่ สำหรับอันสุขภาพเฮาก็ดีเด้บางเที่ยเครียดๆสิก็ออกมาอยู่พี่
เนาะ
มันก็รู้สึกว่าแตกต่างกันอยู่กับ นั่น
ชีวิตในเมืองเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น แม่นจ้ะอันนี้เฮ็ดไว้พุ่นล่ะท่าลูกท่าเต้าท่าหลานยามเขามายาม <laughs> เขามาพักผ่อน้
<laughs> โอ ดีครับดีครับคุณแม่
ปีหน้าปีฮื้อติดตามกันใหม่
นี่แหละครับ ครับ
สิว่า พ่อนั่นก็นี่อยู่อันนี้มันเริ่มต้นเฮาบ่ต้องไปท้อดอกเริ่มต้นเริ่มได้ส่ำใดก็ขอให้เริ่มได้ดีเบิด
ครับ ครับ ขอให้ลงมือเฮ็ดเนาะคุณแม่เนาะ
อย่าว่า แม่น
ต้อง
อย่าว่าเริ่มต้นได้น้อยๆ
บ่แม่นว่าคิดอย่างเดียวว่าสิเฮ็ดสิเฮ็ดแต่บ่ลงมือทำก็บ่ได้เด้นะครับ
แม่นสิคิดนั่งแต่คิดว่าโอ้สิเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ โอ๊ยกูบ่มีทุนดอกอย่าไปคิดว่าจั่งซั้นเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆคือแม่นี่ล่ะแม่ก็ปลูกทีละเอาลงมาอาทิตย์นี้ได้20ต้นบ่แม่ก็มาปลูก
ครับ นั่นครับ ครับ
อาทิตย์รุ่นได้อีกเดือนรุ่นได้อีก อีก 3-4 เดือนได้ขุดสาหม้องนี้บ่ก็ขุดไปเรื่อยๆจั่งซี้ก็เอาแรงเจ้าของขุดไปนำ
นั่นแหละครับพี่น้อง คันบ่ลงมือเฮ็ดก็บ่ได้เนาะครับว่าคิดไปก็บ่ลงมือทำก็บ่ได้
แม่นเฮ็ดไปเรื่อยๆก็เพิ่มขึ้น แม่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคุมื้อคุมื้อ
นี่แหละครับเพิ่นค่อยขยับขยายไปเรื่อยๆครับผม
คันนั่งคิดอยู่เฮาก็บ่ได้คือกันน่ะเอ้ากูสิเฮ็ดนี่กันน่ะบ่ขุดจักเทื่อก็บ่ได้ เฮาก็ต้องขุดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆมื้อนี้ก็ใช้มือขุดเองเด้นี่น้องนี่
ดีครับครับ นั่นครับพี่น้อง
บักจกขุดเองแต่ว่าบ่เลิกดอกก็เพียง
ผู้ใดบอกว่าเฮ็ดเกษตรแล้วต้องใช้เงินหลายนี่ครับ
แม่น
สองมือเลยขุดเองเลยครับ
สองมือแต่คลองน้ำ คลองใส่ไก่ก็ขุดเองอันนี้ก็ขุดเอง
<laughs> พี่น้อง นี่แหละครับ
นี่ก็ขุดเอง แต่อยู่นี่มันก็สิต่อไปสิ
ขุดเองกับมือเลยนี่
หม้องเลี้ยงกบกบธรรมชาติเฮาสิเน้นทางธรรมชาติว่าเถาะไป
ครับ
อยู่นี่
แบบธรรมชาติเด้อครับพี่น้อง
เป็นปลาก็ธรรมชาติกบก็ธรรมชาติเลี้ยงแบบว่าให้หากินเองเลย
มันอยู่แบบพอเพียงอีหลีครับผม อันบักสีดาพันธุ์อิหยังก็แม่อัน
อันนี้มันสีดาแม่สิมีอยู่หลายพันธุ์พันธุ์นี้มันสิเป็นพันธุ์อันหงเปาสือหงเปาสืออยู่สวนนี้ก็สิมีแน่อันนี้มันสิเป็นพันธุ์อัน
ใช่กะ ผมก็ซื้อเนาะ
มะแตงโม
โอ้พันธุ์แตงโม
แต่ว่าแม่เก็บออกไปกินแล้ว
พันธุ์
หน่วยมันเนาะ
นี่ครับพันธุ์แตงโมครับ เบิ่งหน่วยมันนะครับพี่น้อง
นี่มันสิเน้นธรรมชาตินี่
นี่ครับผม
แม่ก็เก็บออกไปมื้อเช้านี่แม่อยากแม่ก็เก็บกินแล้วเนาะ <laughs> อันนี้มันบ่ทันได้สุกปานใดมื้อเช้าก็เก็บออกไป
<laughs> นั่นแหละครับ นี่แหละครับความสุขของบ้านเฮานะครับผม
ว่ามันได้หลายเติบเป็นกิโล 2 กิโลพุ่นล่ะ
เบิ่งพี่น้อง
มันอันนี้ส่วนมากมันสิบ่ทันได้ขายดอกเพราะว่าผู้ใดเพิ่นก็มีตั้งแต่แบบว่าเฮาก็กินเองก่อน อันนี้ก็แตงโมคือกันแต่พันธุ์แตงโมจะเป็นไข่แดงข้างในรสชาติมันสิหวาน
ครับผม หวาน
หวานกรอบ เฮาห่อไว้นี่ค่ะบ่ทันได้นั่นเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดบ่ทันดอกเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับผม
ค่อยเฮ็ดไป
ทำแล้วมีผลผลิตออกจำหน่ายนี่ คุณแม่ฝากเบอร์โทรมาเลยครับเพื่อเพิ่นอยากกินของสวนคุณแม่ปลอดสารพิษนะครับผม
จ้าเบอร์โทรแม่
เบอร์โทร
061
061ครับ
2101
2101
952
952
คันผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามกะ
เนี่ยครับผม
แวะมาได้
บ้านโนนหินแฮเนาะครับ
สวนธรรมชาติบ่ได้เน้นความสวยหรูเน้นแบบธรรมชาติ
น่ะ ธรรมชาตินะครับผม
จ้า มาแวะมาซิมเบิ่งได้มาถึงเน้นกับมักสีดาล่ะจากป่าเผากะโทรมาถามก่อนว่าป่าใหญ่ไป
ครับ ครับ ครับผมครับ
<laughs>
ขอบคุณครับคุณแม่พลครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ